ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนกันคะ
วันนี้เราจะเดินทางไปหาดใหญ่กันค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปสุวรรณภูมินะคะ จากพัทยาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ อยู่ช่องของ Air Asia เดี๋ยวเราเช็คอินกันก่อนเราได้บัตรมาแล้วนะคะ พี่ยักษ์ก็ใส่แมสจ้ะ อันนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็มี King Power มีของขายนะคะ ตอนนี้นะคะเรามานั่งรออยู่นะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เราลงจากเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะไปรับรถที่จองไว้นะคะ ครั้งนี้เราจองกับบริษัทอะไรคะ เราจองรถไว้กับบริษัทวีวิสนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสงขลาค่ะ เราก็ถึงร้านไก่ทอดหาดใหญ่ในตำนานแล้วนะคะ
อ่านหน่อยค่ะว่าร้านอะไร
ไก่ทอดเดชาค่ะไก่ทอดหาดใหญ่ในตำนาน
<laughs> ตอนนี้นะคะเราได้อาหารมาแล้วค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
หวานค่ะ
<laughs> พอดีไม่ชอบทานหวาน อันนี้ signature เขาเลยนะคะ ที่มาพร้อมฟองมากมายแบบนี้
หวานสุดอะค่ะน้ำตาลเรียกพี่อะค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ แล้วอาหารต่อไปของเรานะคะ ก็คืออันนี้หอมเจียวไก่ทอดนะคะ ข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็ข้าวหมกไก่ทอดจ้า นี่เขาเสิร์ฟพร้อมกับผักอย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค มากินกันค่ะ โอเค เราจะมาลองชิมอาหารกันแล้วนะคะ เริ่มจากต้มแซ่บนะคะ ที่เมื่อกี้หอมสมุนไพรแล้วก็เปรี้ยวนำแล้วก็อันนี้ซึ่งหอมเจียวนะคะ ไก่ทอด
ที่จริงไม่ต้องทอดอย่างเดียวพอ
จิ้มน้ำจิ้มไก่ นะคะ แล้วก็ใส่หอมเจียว แล้วก็กินค่ะ
เป็นไงคะส้มตำ
อร่อยแบบไก่ทอดค่ะ
เป็นไงคะส้มตำไก่ก็คงจะอร่อยแบบส้มตำนะคะ คือส้มตำกับข้าว
กินส้มตำกับข้าวสวยนะ ออกแนวหวาน หวานนะคะ จะหวานหวานค่ะ โอเค กินค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงโรงแรมแล้วนะคะ เราจองโรงแรมนะคะ ชื่อโรงแรม B2 นะคะ B2 Premier หาดใหญ่นะคะ หน้าโรงแรมมี Worldwide Cafe นะคะ ร้านน่ารักเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ กำลังเช็คอินอยู่นะคะ โอเค ได้ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น 7 floor ค่ะ
ค่ะเข้าเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าห้องเป็นยังไงนะคะ หมั่นล้างมือด้วยสบู่ ปิดปากปิดจมูกไม่ให้จามใส่หน้ากาก
ถึงชั้น 7 แล้วนะคะ เราห้อง 701 จ้า
ค่ะ
มาถึงโออยู่ใกล้แสง
สว่างสว่างค่ะ
<laughs> สว่างมากค่ะ ห้อง
ไปดูว่าม่านจะดีหรือเปล่าลองเปิดค่ะลองเข้าไปเปิดดูกันนะคะว่าห้องเป็นยังไงนะคะ
701 จ้า
เข้าไปเราไม่เจออะไรเลยค่ะ เข้าไปมีแต่ที่วางรองเท้าค่ะ
อันนี้เป็นโซนแรกนะคะ
เราผ่านไปนะคะ เข้ามาค่ะ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างอันนี้รูดม่านได้นะคะ
นะคะ
มี ตู้เย็นมินิบาร์นะคะ ตรงนี้ ตึ้งมีน้ำเปล่า3ขวดนะคะ ตรงนี้เป็นที่วางกระเป๋านะคะ
เป็นสองห้องนอนค่ะ
เป็น2ห้องนอนนะคะ อันนี้ ห้องเล็กนะจ๊ะ มีทีวี แอร์นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ห้องใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ทีวีอยู่ด้านนั้น แล้วก็ มีเก้าอี้นั่งดูทีวี โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนนะคะ นี่ค่ะพอเดินออกมานะคะ จากตรงนี้นะคะ ว้าว สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะเห็นตรงนู้น มัสยิดตรงนู้นเดี๋ยวเราจะลองซูมดูนะคะ โอ้โหเห็นชัดมากเลยค่ะถึงแม้จะไกลมากนะคะ ก็เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนนะคะ อันนี้เราเข้ามาเพื่อที่จะซื้อตั๋วแล้วนะคะ ซื้อบัตรอยู่นะคะ ผู้ใหญ่100 บาทเด็กนักเรียนนักศึกษา50 บาทเราจะนั่งกระเช้าแบบนั้นกันนะคะ ดุ้ง เคเบิลคาร์มาจอดแล้วเราจะขึ้นอันนี้แหละค่ะไป ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่ค่ะ มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะคะ มื้อเย็นนะคะเราจะกินที่นี่ค่ะ ร้านโชคดีแต่เตี้ยมเตียมเตียมเตี้ยม แต่เตี้ยมนะคะในภาษาของที่หาดใหญ่ คือ แปลว่าติ่มซำนะคะอันนั้นฝั่ง ไม่แอร์อันนี้ฝั่งแอร์จ้ะ ใช้คนละครึ่งได้ด้วย เดี๋ยวมาสั่งอาหารกันค่ะ เราจะมาเลือกกันนะคะ ตอนนี้เรามาสั่งเสร็จแล้วนะคะ ต้องมาสั่งฝั่งนี้
สั่งฝั่งนี้นะคะ เพื่อเข้าไปทานฝั่ง
แต่เราจะไปกินฝั่งนู้นจ้าไปนั่งห้องแอร์ โอเคสั่งไปเยอะ
ก็เต็มถาดแล้วค่ะ
<laughs> สั่งไปเยอะแล้วก็ฝั่งนี้สั่งอะไรไปบ้างคะ
ฝั่งนี้เราจะสั่งบักกุเตค่ะ
สั่งไปแล้วเนาะค่ะโอเคค่ะ อย่างที่หนึ่งมาแล้วนะคะบักกุเตค่ะ
แต่อันนี้มันใช่น้ำจิ้มไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าต่างจากตอนที่เราไปกินที่สิงคโปร์นะคะ เพราะว่าน้ำมันข้นกว่าเยอะเลย ตอนที่เราไปกินที่สิงคโปร์น้ำอ่อนกว่า อาหารมาแล้วนะคะติ่มซำต่างๆ
ถ่ายบรรยากาศ
ในร้านนะคะ ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ แต่ว่าตกแต่งออกแนวจีนๆอ๋อเปิดแอร์แต่ว่า คนเยอะคนเยอะ โอ้โห เดี๋ยวแนะนำทีละอย่างนะคะ ซึ่งก็จำไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว เลือกใหญ่โต
ถ้าจำไม่ได้ก็สั่ง
อันนี้จำได้ค่ะไส้ไหล
อันนี้ซาลาเปาลาวาไข่เค็มนะคะ
ไข่เค็ม <laughs> อันนี้ฮะเก๋า
อันนี้ฮักเก่า อันนี้เปาหมูสับ
หมูแดงหมูสับ
อันนี้เต้าหู้ไข่ไก่ ปลากระพง
อันนี้ขนมจีบ
สาหร่ายอันนี้
ว้าวมีมะระด้วย
ไม่สั่งเยอะไปป่ะ
โอ้โห ว้าวมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่2นะคะ เรามาทานอาหารเช้านะคะ กันที่ร้าน จิบชาในสวนนะคะ
นี่ไงที่จอดรถ
เดี๋ยว เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นผัดหมี่เบตงค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลานะคะ อันนี้ข้าวปลากระพง ผัดขึ้นช่ายค่ะ เราก็จะทานกับกินชาชาด้วยค่ะจะร้อนนะคะ
นี้นะคะเราอยู่ในเมืองสงขลาแล้วนะคะ เราจะไปนั่งรถรางชมเมืองนะคะ จุดขึ้นรถนะคะจะอยู่ตรงนู้นนะคะ พิพิธภัณฑ์บ้านป่านะคะ ตรงนี้ เป็นสำนักงานพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาจ้ะ นะคะเรา นั่งอยู่บนรถรางแล้วนะคะ ขึ้นที่ข้างหน้าพิพิธภัณฑ์นะคะ เดี๋ยวรอผู้โดยสารก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว ไปเที่ยวค่ะ รอบเมืองสงขลาค่ะ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถรางชมเมืองเราเรื่องสงขลาของเทศบาลนครสงขลาค่ะ รูปจำลองของร้านขายมันมีผัดเสี่ยงโชคนี่คือรถเข็นอันนี้เลยแล้วก็จำลองมาเป็นภาพ street art ของอาแป๊ะขายมันมีผัดเสี่ยงโชคลานทะเลอีกฝั่งหนึ่งก็มีหลักปันสารนะคะ
มาดูแพขนานยนต์ค่ะ
นี่ค่ะรถกำลังมาต่อแถว ใช้บริการแพขนานยนต์กันนะคะ
อันนี้รถรอขึ้นเรือนะคะ
ใช่ค่ะข้ามฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เปิดให้บริการตั้งแต่ตี 5ตอนเช้านะคะจนถึง4 ทุ่มเลยค่ะ ที่ลุงนกได้บอกไปสงขลามีการปกครองทั้งหมด3 ยุคยุคที่1 เลยค่ะตรงกลางฝั่งทางซ้ายมือฝั่งขาวแดงฝั่ง
คนเยอะมากค่ะ เรือยังไม่มาจ้ะ
นี่คือยุคที่1นะมีสติปัญญาที่เป็นเลิศหรือว่าเปรียบเสมือนความเฉลียวฉลาดของประชาชนคนเมืองสงขลานั่นเองนะคะเดี๋ยวรองรับนั่งตากแอร์สบายๆตากแอร์เลยเสร็จมาถ่ายรูปต่อกันเลยน้ำตกซิงโกล่าซิตี้นี่น้ำตกจำลองนะคะไม่ใช่น้ำตกจริงมาถ่ายรูปอะไรกันได้มีนางมโนราคานบุญเลยสวยมากนะคะ สวยมากเลยทะเลก็สวยมากวันนี้มีม้าขี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาที่แหลมสมิลาอะไรกันได้ค่ะใส่ชุดสวยๆมาพอดีเลยก็ขี่ม้ามีรูปภาพให้แบบนี้สวยงามมากนะคะ
นางเงือกอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันอีกทีนึง
เผื่อว่าขี่ม้า
นะคะ อยู่บนพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์บ้านป่านะคะ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ อันนี้เป็นโซนรับแขกค่ะ ไปค่ะ เข้าด้านในค่ะ อยู่บ้านอยู่กลางเมืองมากค่ะตอนนี้ ที่ถนนนางงามนะ เรามากินข้าวสตูเจ้าแรกต้นตำรับในสงขลาอันนี้นั่งรถรางเมื่อกี้เขา recommend เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ อันนี้ซาลาเปาค่ะ ลูกใหญ่มาก
อันนี้ให้ดูไส้นะคะ
กรอบ สตูหมูค่ะ
อันนี้ไส้นะคะ อ๋อ มีไส้มีหลายอย่างค่ะ นี่ค่ะ มีไข่ มีกุนเชียง มีหมูเยอะๆค่ะ
มีไข่ครึ่งลูกนะคะ โอเคค่ะ กินค่ะ อันนี้นะคะเป็นร้าน ไอติมโอ่งนะจ๊ะ ใส่โอ่ง แบบนี้ นี่ค่ะ ไอติมโอ่ง ตึง อ่ะคุณแม่ลองชิมค่ะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้นะคะเป็นบ้านนครในนะคะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ พี่หลางนะคะ ขึ้นไปขี่ม้าจ้า นี่ค่ะรูปปั้นนางเงือก นี่นะคะ กำลังขับรถ ไปลงแพแล้วนะคะ
แพขนานยนต์ค่ะ เพื่อจะข้ามไปเขาหัวแดงฝั่งนู้นนะคะ
นู่นค่ะ เขาขอบัตรค่ะ
ค่ะบัตรค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังลงนะคะ ลงดีๆนะคะ คุณธิดารัตน์
คุณแม่ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ ไปจอด ท้ายซีวิกกันค่ะ
ตอนนี้รถนะคะอยู่ในแพแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้างล่างนี่คือน้ำนะคะ เห็นไหมคะ รถอยู่บนน้ำ
เขียนว่าตามมาเลยน้องเรากำลังนั่งอยู่ในรถซึ่งเรือกำลังข้ามไปฝั่งเขาหัวแดงนะคะ
ด้านหลัง แพหรือเรือดีคะ
ค่าเรือที่
ให้ดูรถข้างๆนะคะ มีรถ ดูจากคันข้างๆเขาเปิดหน้าต่างเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ อันนี้กำลังห่างออกมา จากฝั่งสงขลาแล้วค่ะ
คนเขาก็ฝั่งกับไทยเขาก็เปิดกระจกไว้
โอเคไปเกาะยอจ้า นี่นะคะ คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวซอยนี้ค่ะอยู่ดี
เรา ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยค่ะ ได้ไปแล้วค่ะ ไปค่ะ
เมื่อก่อนรถทัวร์นี่มันลำเล็กเมื่อก่อนรถทัวร์
นี่ค่ะนี่ ข้ามแล้วจ้า ข้ามแล้วจ้า โอเค ถึงฝั่งจ้า เอ้ย เปิดบริการนะคะ ตี 5ถึง 4 ทุ่มนะคะ แพขนานยนต์ค่ะ เราอยู่บนสะพานติณสูลานนท์ 1 หรือ 2 ก็ไม่รู้ 2 นะคะ เพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะยอนะคะ หลังจากที่นั่งแพขนานยนต์มานะคะ นี่ค่ะ สะพานยาวมากค่ะ สุดปังค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านศิรดาที่เกาะยอนะคะ เราก็กินจนไม่รู้ว่าเป็นมื้อไหนแล้วนะคะ คนพวกเราไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามื้อไหนก็ไม่ทราบค่ะนี่ประมาณบ่าย 3 โมงนะคะเราก็แวะไปเรื่อยกิน
หลังจากที่ข้ามแพมานะคะ แล้วก็ข้ามสะพาน
แวะไป ข้ามธนาคารติณสูลานนท์1
2ค่ะคุณแม่ค่ะ ข้ามจากทางฝั่งอำเภอ สิงหนครมาทางฝั่งเกาะยอนะคะ แล้วก็อันนี้ร้าน ศิรดานะคะเกาะยอ ตรงนี้เป็นทะเลสาบสงขลานะคะ อาหารมาแล้วนะคะ อันแรกเมนูอะไรคะคุณแม่
ปลากระพงทอดสมุนไพรค่ะ
นี่ค่ะแต่อันนี้นะคะ
เป็นอันนี้ recommend ของ
นู่นค่ะ ยำสาหร่ายนี้แกงส้มค่ะ
ไก่ปลาเสียว
กับ ชะอมไข่นะคะ ให้เยอะมากนะคะ รสชาติที่ชิมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ออกแนวเหมือนแบบแกงใต้อะค่ะ เพราะว่าที่นี่อยู่ภาคใต้ค่ะ ไม่ใช่แกงส้มบ้านเรานะคะ นี้อยู่ Central Festival หาดใหญ่นะคะ ที่นี่ ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับอยู่กรุงเทพเลยค่ะ สำหรับคนที่มาเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเวลาเอารถเข้ามาจอดนะคะ ต้อง แลกบัตรประชาชนด้วยนะคะ ต้องใช้บัตรประชาชนยื่น แล้วก็เปิด กระโปรงท้ายรถด้วยนะคะ ขับรถเก๋งมา อันนี้ ห้างค่ะ แล้วก็ด้านล่างปกติเวลาสแกนแล้วก็วัดไข้แล้วนะคะ เขาก็จะตรวจกระเป๋าด้วยนะคะ ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ เข้มข้นดีค่ะ
เพื่ออะไรคะ
ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนค่ะ
<laughs> โอเค ยิ่งใหญ่นะคะ วันที่3แล้วนะคะ เรามากินอาหารเช้ากันที่ กุ๊กชัย ติ่มซำนะคะ อยู่ข้างหน้าตรงนู้น เดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ คนเยอะมาก อาหารนะคะ ร้านนี้ทำบักกุเตค่ะ อาหารอย่างแรกมาแล้วนะคะ บักกุเตค่ะ คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ก็หิว
ที่นี่เขาจะกินผักนะคะ ใส่ผักลงไปในบักกุเตนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะมาแล้วนะคะ ติ่มซำค่ะ สั่งเยอะเหมือนเดิมค่ะ เยอะทุกอย่าง อันนี้ signature ของร้านเขาแนะนำให้สั่งนะคะ เป็นชาสามสีค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ เราถึงตลาดกิมหยงแล้วนู่นค่ะ
ตลาดกิมหยงแล้วค่ะ
ตลาดกิมหยงกำลังเดินไปที่ตลาดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้าง ในตลาดนะคะ ของขายเยอะมากหลายอย่างนะคะ ประเภทถั่วขนม ครีมต่างๆนะคะ ของขายหลายประเภทปะปนกันไป
ใครว่างรับข้างหน้าหน่อยค่ะ ลูกชิ้นไม่มีเม็ด
ขายเยอะมาก ของเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยว ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่ค่ะ JD Stanley นะคะ ที่ หาดใหญ่ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ เดี๋ยวไปเขาบอกว่าให้ ถอดรองเท้านะคะก่อนเข้าไป เป็นเจดีย์หลังใหญ่ที่อยู่บนเขานะคะ
พระมหาธาตุเจดีย์ไตรภพไตรมงคลค่ะ
ชื่อเต็มนะคะ คุณแม่เรียกเจดีย์สแตนเลย์ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูรอบๆกันนะคะ
ชั้นสองกันค่ะ ข้างนอกมีเจดีย์เล็กๆอยู่ข้างบน
ค่ะ
อันนี้เราขึ้นชั้นสองนะคะ
ค่ะ ดูบันไดนะคะ เป็นแบบว่า
บันได
เหมือน เหรียญกองละ5 บาทมาตั้งสั่ง
ค่ะเหมือนไปสวรรค์เลยค่ะเชิญ
ค่ะ อุ้ยอะไร ระวังนะคะ
ลองศีรษะด้วยนะคะ
ค่ะ
ว้าว
บันไดสวยมากค่ะ นี่นะคะ ด้านบนระวังศีรษะนะคะ โอ้ว้าว ว้าว สวยมากค่ะ ด้านบนเป็นเช่นนี้นะคะ แล้วก็มีวิวอยู่ด้านบน อาจจะยังไม่ให้ออกไปนะคะ นี้นะคะจะลงไปด้านล่างนะคะ
ค่ะ ก้าวนะคะ9.9ต้องระวังนิดนึงนะคะขาขึ้นจะ ไม่ค่อยมึนขาลง กระเป๋า ก็ระวังหัวด้วยนะคะ ไอคลิปนี้ถึงด้วยไหมเนี่ย
<laughs> ระวังศีรษะนะคะ บันไดเป็นขั้นๆค่ะ อันนี้นะคะเรามาแวะที่ TW Cafe นะคะ ทางขึ้นค่ะ ไปค่ะคุณแม่ ทางขึ้น ดูจะเหนื่อยตั้งแต่ เริ่มเดินนะคะ ไปค่ะ
ตรงนี้แหละ
ไปค่ะ ไปค่ะ เป็นวิว ภูเขาหน้าผาค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะตรงนี้สำหรับเมนูนะคะ นี่ TW Cafe เป็นชาต่างๆ สมูทตี้ เฟปเป้ แล้วก็อาหารก็มีสลัด มีสปาเกตตี้ มีโรตีซาลาเปานะคะ ที่สั่งมาแล้วนะคะ นี่คือ กระโปะ
โป๊ะค่ะ
ค่ะ ออกเสียงค่ะ
อันนี้นะคะ ที่สงขลาที่หาดใหญ่ค่ะเรียกว่ากะโป๊ะนะคะท่าทางจะอร่อยค่ะถ้ากะโป๊ะที่สมุทรสงครามเขาจะแบบขำๆนะคะแต่ที่นี่เขาอร่อยค่ะ
หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่ากือโปะนะคะ โอเค ลองชิมค่ะ
เรามาหาอาหารกลางวันทานกันนะคะที่ร้านป่ายาง
ไหนปลายางคะ
ให้ดูป่ายางก่อนนั่นค่ะป่ายางนี่นะคะ มีกระทิงหน่อย
โน่นค่ะ นี่ค่ะ ของดีจังหวัดสงขลาประเภทร้านอาหารนะคะ อย่างแรกมาแล้วนะคะ ใบเหลียงผัดไข่จ้ะ ใบเหลียงจ้า มาครบแล้วนะคะ แกงเลียงปลา ปลาย่างสตอ ผัดกะปินะคะ กินจ้า นี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่กันแล้วนะคะ กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ แต่ว่าเครื่องบินมันไม่ลงอุตภเปานะคะ เครื่องบินลงสุวรรณภูมิค่ะ โอเค ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ